อ๋อ ว้าว
ใบปลิวของแรดวิกเกนนี่นาทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
ยิ่งไปกว่านั้นที่นี่
นี่เราอยู่ไหนกันแน่เนี่ย
ยินดีต้อนรับ
อ๋อ
ยะโฮ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
กำลังรออยู่เลยล่ะ
มิคุจังกับเลนคุง
ฮิ
ที่พูดมานั่นน่ะไม่เข้าใจเลยสักนิด
<laughs> พวกเธอมีสิ่งที่อยากจะทำไหมล่ะ
สิ่งที่อยากทำเหรอ
ฉันเองไม่ได้มีเป้าหมายอะไรด้วยสิ
แต่ฉันมีนะ ฉันน่ะอยากจะก้าวข้ามคอนเสิร์ตของแรดวิกเกนให้ได้เลย
ยังหรอก มันยังไม่พอหรอกนะ
นั่นสินะ กว่าจะเทียบชั้นกับลาสวิกเอนได้ยังอีกไกล
ตอนนี้พวกเราทำได้แค่พัฒนาตัวเองต่อไปเท่านั้น
สุดยอด รู้สึกดีจัง
คุณชิไรชิ ลองหาเพื่อนร่วมทีมดูสักหน่อยจะดีกว่าไหม ถ้าตั้งใจจะก้าวข้ามงานนั้นจริงๆแล้วก็นะ
ถ้าเรื่องนั้นหาเจอแล้วล่ะ โคฮาเนะคือคู่หูของฉัน
ก่อนหน้านี้เคยร้องเพลงที่ไหนมาก่อนเหรอ
เคยร้องเพลงแค่ในคาบดนตรีเท่านั้นนะคะ
เฮ้
นี่อากิโตะ
คนที่ตั้งใจจะก้าวข้ามแรดวิดเอ็นอย่างจริงจังน่ะนะ พวกเขาผ่านการเตรียมตัวเตรียมใจมามากนะ ไม่ใช่ที่ที่จะให้มือสมัครเล่นมาทำแบบครึ่งๆกลางๆได้หรอก
อ๋อ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ความขัดข้องทางเทคนิคเหรอ จะถึงช่วงสำคัญอยู่แล้วเชียว
คิดจะทำอะไรกันแน่
อยากจะขยี้ยายพวกนั้นไม่ใช่เหรอ เพราะงั้นก็เลยมาช่วยพวกนายอยู่นี่ไง
หมายความว่ายังไงน่ะ
อ่ะ
อย่าบอกนะว่า พวกอากิโตะเป็นคนทำเหรอ
แล้วไง ฉันเป็นคนทำเอง
นี่อากิโตะ
จะยอมให้คนที่เตรียมใจไม่มากพอ เอาแต่มองว่าจะก้าวข้ามแรดวิเอ็นได้ไงล่ะ จริงไหม อย่างยายจิ๋วตรงนั้นน่ะ แค่ไฟดับเธอก็ได้แต่ยืนกลัวจนตัวสั่นไม่ใช่หรือไง ยังกล้าพูดว่าเตรียมใจพร้อมเราได้อยู่ไหม
จะมาหยุดอยู่แค่ตรงนี้ไม่ได้ เธอคิดอย่างนั้นเพราะกำลังก้าวสู่ตัวตนใหม่ไม่ใช่เหรอ
อันจัง
เออ โคฮาเนะ
ฉันน่ะ อยากจะร้องเพลงกับอันจัง ฉันรู้ว่าฉันยังอ่อนหัดแต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็อยากจะสร้างอีเวนท์ที่ดีที่สุดที่เคยมีมาด้วยกันกับอันจัง เพราะฉะนั้นฉันจะไม่หนีอีกแล้ว
ใหญ่นั่น
คนที่เตรียมใจไม่มากพอ คือฉันเอง
ว่ายังไงนะ
ฉันน่ะ ไปกับนายต่อไม่ได้แล้ว
นี่นายเอาจริงงั้นเหรอ
ฉันพูดจริงนะ
นี่แก
เอายากิคุงตอนที่ได้ร้องเพลงด้วยกันกับชิโนโนเมะคุงดูสนุกมากเลยแท้ๆ
งั้นเหรอ ดูเหมือนสนุกอยู่สินะ ตัวฉันน่ะ
นี่นายไม่รู้ตัวเองเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ในที่สุดอากิโตะก็มาแล้วล่ะ
ยินดีต้อนรับ
หา
เพราะว่าตัวผมนะวิ่งหนีมาโดยตลอด จากพ่อ จากดนตรีคลาสสิก แต่อากิโตะจะมุ่งตรงสู่เป้าหมายของเขาเสมอ การร่วมทีมกับคนครึ่งๆกลางๆอย่างผมนะไม่มีทางทำให้ความฝันของเขาเป็นจริงได้หรอกครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ลองไปคุยเรื่องนี้กับหมอนั่นดูไหมล่ะ
เอ๊ะ อากิโตะ
แล้วมันยังไงกันล่ะ ไม่ว่านายจะเริ่มต้นด้วยเหตุผลอะไรฉันก็ไม่สน ที่สำคัญในตอนนี้ คือสิ่งที่นายอยากทำมันจริงๆยังไงล่ะ นายน่ะชอบดนตรี จะเรียกว่าคลั่งไคล้เลยก็ได้ เรื่องนั้นน่ะฉันเป็นคนที่รู้ดีที่สุดเลยเว้ย ถึงขนาดนี้แล้วยังจะบอกว่า ไม่อยากร้องเพลงกับฉันอยู่อีกไหม
ก็ต้องอยากอยู่แล้วสิ
งั้นก็กลับมาร้องเพลงด้วยกันเหมือนเดิมแค่นั้นไม่ใช่หรือไง
แต่ว่าฉันน่ะ
หนวกหูหนวกหูหนวกหูสำหรับฉันแล้วนายนะเป็นคู่หูที่ดีที่สุดเลยล่ะ
นี่ทำไมพวกเราไม่ลองมารวมกลุ่มกันดูล่ะ
นั่นน่ะฉันว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะ
ฟังดูน่าสนใจดีนะ
ถ้าเป็นพวกเราแล้วก็ไม่แพ้ใครนะ
ไม่แพ้ใครแน่นอน
Vivid Bass Club.